ว่าจะมีใครมาในวันนี้นะครับผม รู้ใช่ไหมครับ ไม่รู้ ให้ผมเฉลยใช่ไหมครับ ส่งเสียงให้กับ แจ็คกี้นะครับผมน้องชายของผมเองครับผม นี่ครับผมเป็นแจ็คกี้นะครับผม
สวัสดีครับเชงเชงเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีแจ็คกี้ด้วยนะครับผมเป็นศิลปินใหม่นะครับจากซอสนะครับส่งเสียงให้ซอสหน่อยครับผม
เจฟฟี่จากค่ายซอส BKK นะครับฝากตัวด้วยครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวเรามาแจมเพลงอะไรกันดีครับน้องแจ็คกี้ครับผม
เพลงอะไรดีครับพี่ทอย
เหมือนจะเป็นเพลงลาลอยนะพี่ไม่รู้มาก่อนเลย
จัดไปลาลาลอยครับทุกคน
โอเคลาลอยครับผม let's go
เราได้ชลอยทุกคน
I said you wanna vibe with sandwich ไม่ต้องคิด with จะไม่ต้อง gamble I say don't be down ไปไกลเหินหามา I say don't be a little kid this feeling like the first time that ส่งเสียงให้น้องแจ็คกี้หน่อยได้ไหมทุกคน
ครับ
ขอบคุณน้องแจ็คกี้มากๆครับผมวันนี้นะฮะ
ครับผม
ใช่ฮะ เป็น ศิลปินใหม่จากค่ายซอสนะครับผมก็ ฝากทุกคนนะครับช่วยเชียร์น้องแจ็คกี้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับผม ครับ
ครับผมครับ
โอเค แต่วันนี้ เราจะไม่หมดแค่นี้นะครับเราจะมี ศิลปินอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งทุกคนรู้เหมือนเดิมว่าคือใครนะครับผม ส่งเสียงให้ 2 Ecstasy หน่อยทุกคน สวัสดีครับ โอเคครับผมเนี่ยอายุเท่าไหร่กันครับน้องๆอายุเท่าไหร่กันครับ
22
22ใช่ไหม
ผม20ครับ
20ใช่ไหมครับ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ทอยนะครับอย่าถามเลยว่าพี่อายุเท่าไหร่แล้วนะครับผมเราอยู่ด้วยกันมานานนะอย่าทำอย่างนั้นเลยนะ ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอเค ไม่เอาหนาโอเค ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา อ่ะเดี๋ยวส่งเวทีให้กับน้องๆทั้งสองนะครับเป็นวัยรุ่นศิลปินวัยรุ่นหน้าใหม่ซึ่งแบบมาแรงมากๆฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะครับผมเพลงต่อไปชื่อใครร้องได้ชื่อกันชื่อเพลงว่า Let It Flow นะครับผมขอบคุณครับ ร้องได้ไหมฮะข้างหน้าร้องได้ไหมฮะ โอเคไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่เชื่อผมไม่พักจะทำให้คุณได้รู้ ว่าใครคือตัวจริง เธอไม่หยุดเธอไม่ละไม่ยอมจน ว่าจะยืนไม่ไหว โอ้โอ้โอ้ปล่อยมันไป ปล่อยไหลตามหัวใจ Improvise ปล่อยไป Just fly like a bird บอกให้ใจ ปล่อยไหลตามแสงไฟจะไม่มีใครยอมแพ้เจอกันทั้งนั้นบอกเลย ไปไม่สุดพ้นสุดครับ อยู่ได้ทั้งคืน Let's get through the night. ไม่หยุดผมไม่หยุดครับ อยู่ได้ยาว หนึ่งชีวิตใช้มันให้คุ้มหน่อย Make some noise for Pyra.
ปล่อยมันไป ปล่อยไหลตามหัวใจ Improvise ปล่อยไป Just fly like a bird โลกในใจปล่อยไหลตามแสงไฟจะไม่มีใครยอมแพ้เจอกันทั้งนั้นบอกเลย ไปไม่สุดพ้นสุดครับ อยู่ได้ทั้งคืน Let's get through the night. ไม่หยุดผมไม่หยุดครับ อยู่ได้ยาวหนึ่งชีวิตใช้มันให้คุ้มหน่อย เราจะครับอยู่ได้ทั้งคืน Let's get through the night. ไม่หยุดผมไม่หยุดครับ อยู่ได้ยาวหนึ่งชีวิตใช้มันให้คุ้มหน่อย Baby เราจะพูดกันวันนี้สุดแล้วให้ไปตอนนี้ Baby I'm feeling so free. ใช้ชีวิตให้คุ้มหน่อย
ส่งเสียงให้ The Get Experience.